<laughs> สาลี่สาลี่ภาษามงวันอะไร
ป๊อกกือ
ฮะ
ป๊อกกือ
ปอกือพี่ก็ ปอกือ ฮัลโหลสบายดี มื้อนี้สิพาทุกคนไปเที่ยวหนึ่งมื้อกับพวกเฮา หนึ่งมื้อกับการอยู่หอ ตอนนี้กำลังสิพาเดี๋ยวไป ตลาด ไปอัดปืมก่อนก่อนอื่นบดบ่ฮู้ เสียสิพาไป ไปนะเจ แล้วละบ่ ตอนนี้เพิ่นกำลังย่างออกมาด้วยความซักษาหนึ่งมือของพวกเฮามื้อนี้มาเบิ่งแน่ว่าพวกเฮาสิได้หยังแน่ครึ่งมื้อ <laughs> วันนี้เอาใช้ชีวิตไปละครึ่งมื้อ ตอนนี้เสี่ยวข่อยกำลังอัดประตู
ถ้ากูว่าใส่อ่ะมันมีใส่เนี่ย มันก็ตัดใส่เนี่ย เออมันตัดอ้อเนี่ยมันตัดแล้วมันใส่ใส่มันงานแล้ว
งานแล้ว
ตัดแล้วก็เป็นนี่แหละแล้วกูเลยว่าไอ้คันลบกันเลยอันของกู
สตรอเบอรี่สิบพันอยู่ตลาด เทคนิคการเลือกวางไว้ เลือกหน้าใดให้มันแซ่บจี <laughs> ไหน
เดี๋ยวก็
อยู่หาไหนก็มีได้มึง ไปตามแม่ ก็คือมาหอแล้วเสี่ยวหอก็แบบ อืม เป็นสะเหล่าคอรถเขาอย่าง
เบิ่งว่าเขาสิมา
เออสด ขายดอกไม้ มันนี้มันสิ
แซ่บ
ซื้ออย่างมากอย่าง
อือ อือญี่ปุ่น
มักมักอือญี่ปุ่น
เนี่ยแนวญี่ปุ่นเออ
<laughs> บ่เคยกินเนาะโอ้ข้าวหอนแท้ แคบหมูเป็นตะกินทั้งนั้นเลย กินยังดี พาทัวร์พาทัวร์กินยังดี แสงงามเนาะเป็นน้ำแสงสีส้มเหรอ วันนี้มึงเสร็จยังกิน
ยังคิดบ่ออก
มึงคือบอกอยู่
ให้กันหลาย สาวพัน
เนี่ย
สาว
อะไร อันนี้ อันนี้มันยังสาลี สาลี สาลี
สาลี
งามเลยเราเรียก อันนั้นเดซ่ะซีน สิบพัน ซีนละสิบ เจ้าอะ เห็นหนักไหมเนี่ย
อืม
บอกวีกมึงบอกวีกมึงบ่เข้าใจ โอ้มากเนี่ยถือแพ็คนั่นนะ ไปจับบึกเนาะ
ถาม
ฮะ
ดูแล้วถาม
สาลีก็มี
เอาอย่าง
บ่ฮอดบ่ถึงไผก็ขอโทษขออภัยนำ พอดีช่วงนี้อันเสี่ยวค่อยเตรียมจัดงานอัน <laughs> งานดอกเนาะเพิ่นเลือกการ์ดไว้อยู่
มันดอก อืมแต่ยังเนาะสลี
ใช่ใช่ อืมมีแต่อันงามๆ เรียกตัวเลยเสี่ยว
เสียดายบ่มีเจ้าสาวบ่ได้เสีย
เสียดายบ่มีผู้บ่าวเสี่ยวค่อยปะ
ถ้าสมมุติว่าผู้ใดหั้นนะมี เราดูแลบ่แม่นเฮ็ดทรงเดียว แบบนี้เลย
ฟังเด้อ
อันหนึ่งสิบพัน
ดับปีปากผมลองฮะปากผมลอง สาลีสาลีภาษามงวันอะไร
ป๊อกกือ
ฮะ
ป๊อกกือ
ปอกือถึงก็ ปอกือเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวขอสิ
แต่บ่ฮู้ว่ามันสิบ่ฮู้ว่าเว้าคล่อง
แฟชั่นการแต่งตัวในมือนี้เบิ่งเนาะฮะหันมาเนาะเบิ่งสุดเนาะรีวิวการแต่งตัวป๊าด
เพราะว่าเบอร์น้อยสุดแล้ว คนเสีย สมมองน้อย
<laughs> สามมุงน้อย แนะนำเนาะ
มองกระเติงมอง
ฮะ
กระเติงมอง
โอ้ย จีสิมากินโซ
โอ้
เออ
ชาก็เติมมองให้ปากกา
บ่ดังๆแม่
อืม เรายอกก็เติมมองนะกาชักเลย
เออ ก็ตะมง
ก็เติมมอง
แปลว่าตำตีนไก่หรือว่าตีนไก่
กินไก่
ตีนไก่ก็เตอร์
ก็เติมมอง
ก็เตอร์มงตีนไก่เด้อ ถ้าตำได้ซะ
ตัวก็เติมมอง
เอาไหม
ตัวก็เติมมอง
ตัวก็เตอร์มง เออมันยังขึ้นอยู่
ยังยังหัวยังเมียนอยู่
โอ้ย
มันก็คล้ายคือจับจับติดหน้า เศร้าเศร้าเศร้า